คนชอบกินผักนะคะ ไปร้านอาหารญี่ปุ่น ก็ไปกินแตงกวายำของญี่ปุ่น แล้วป้าน้องก็ลองมาทำค่ะ ถ้าเผื่อเราจะ ชอบ เราชอบอาหารชนิดไหนนะคะ ชิมแล้วก็สังเกตว่าเขาใส่อะไรนะ แล้วกลับมาต้องรีบ ทำชิมเลยนะคะป้าน้องได้ ความคิดนี้จากเจ้าของร้านอาหารที่อเมริกาซานดิเอโกค่ะ เขาไปกินอาหารที่ไหนอร่อยเนี่ยเขากลับมาเขาจะรีบซื้อมาทำเลย แล้วก็ชิมพอนานไปเราจะลืมรสชาติ ของเขานะคะ เนี่ย เขาก็ทำง่ายๆค่ะ แล้วป้าน้องก็มาเพิ่มกุ้งฝอยเพิ่มแคลเซียม นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาใช้พริกเกาหลีค่ะ งาขาวนะคะ เอาใส่กระชอนแล้วก็ ขาวนะคะ เอาใส่กระชอน ตาทีๆแล้วก็เปิดน้ำราด ทิ้งหลายๆน้ำนะคะ เขาจะได้ล้าง ฝุ่นล้างสารพิษค่ะ ไม่รู้ก็ฉีดยาไว้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ให้หมาดแล้วเดี๋ยวเอาไปคั่วไฟอ่อนปานกลางค่ะ ล้างแล้วผึ่งให้แห้งแล้วก็เอาคั่ว ไฟปานกลางนะคะ คั่วให้หอมสุกแล้วก็หอมค่ะ ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็หรี่เป็นไฟอ่อนค่ะเขาจะเริ่มแตกนะคะ เห็นไหมคะเขาจะเปลี่ยนสีนะคะ จากสีขาวเป็นสีนวลค่ะ แล้วก็ดับไฟค่ะ คั่วต่อไปอีกสักพักค่ะ ก็เริ่มใช้ได้แล้วนะคะ ปล่อยให้เย็นแล้วเดี๋ยวตัดนะคะ ตัด ล้างให้เกลี้ยงนะคะ สัก 2-3 น้ำ ไม่แน่ใจก็แช่เบกกิ้งโซดาหรือล้างจืดค่ะ แล้วก็บุบพอแตกค่ะ บุบพอแตกนะคะ แล้วหั่นเป็นท่อนๆค่ะ ว่า บุบ หั่นเป็นท่อนๆแล้วก็โรยเกลือประมาณ2ช้อนชานะคะ ทิ้งไว้ประมาณ30นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวน้ำเขาจะออกนะคะก็เทน้ำทิ้ง นะคะ แล้วถ้าเผื่อมันกลัวมันเค็มเกินไปก็ ชิมดูนะคะ ถ้าเผื่อมันเค็มมากไปก็ล้างน้ำทิ้งสักน้ำเราคลุกทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะคลุกเกลือทิ้งไว้ 30 นาที แล้วน้ำมันออก เราก็เทน้ำทิ้งนะคะ แล้วลองชิมดูว่ามันเค็มมากน้อยแค่ไหน ถ้าเผื่อมันเค็มมากก็ ล้างน้ำเอาน้ำเปล่าใส่ไปนิดนึง แล้วก็เททิ้งค่ะ แล้วตอนนี้ก็ จะมาใส่ พริกเกาหลีหรือพริกญี่ปุ่นนะคะ ใส่พริกเกาหลีหรือพริกญี่ปุ่น แล้วก็งาขาวคั่วค่ะ งาขาวคั่ว แล้วก็พริกไทย นิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำมันงา น้ำมันงาใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คลุก คลุกให้เข้ากันนะคะ ลงไปนิดหนึ่งค่ะ อย่าเยอะนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ แล้วชิมค่ะ เอากุ้งฝอยลงใส่คลุกไปหน่อยนะคะ เพิ่มโปรตีนและแคลเซียมค่ะ แล้วก็ชิมนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่มี ใช้พริกไทยจะเผ็ดไปนะคะ เราก็ใช้พริกเกาหลีหรือพริกญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ เขาไม่เผ็ดมาก มากเผ็ดน้อยก็เลือกเอานะคะ ต้องการเผ็ดมากเติมพริกอีกหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะพริกเกาหลีนี้เขาไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะ สวยแล้วก็น่ารับประทานแล้วก็ทำง่ายมากเลยค่ะ แต่ป้าน้องก็เพิ่มสีสันของพริกแดงพริกเหลืองเข้าไปเราก็กินได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เพิ่มกุ้งฝอย เล็กไม่ใส่สีเพื่อเพิ่มธาตุแคลเซียมและโปรตีนค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเขาจะมีงาเนี่ยค่ะ งาเขาก็ให้ คุณค่าให้แคลเซียมให้ธาตุเหล็กนะคะ ลองทำกินดูนะคะ ป้าน้องไปกิน แตงกวายำของญี่ปุ่นค่ะ เสร็จแล้วก็มันง่ายดีแล้วก็โอเค รสชาติเขาก็ ไม่เผ็ดมากค่ะ เขาใส่พริกเกาหลีหรือพริกญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเผื่อใครชอบมากจะใช้พริกไทยพริกของไทยก็ได้ค่ะ แต่จะค่อนข้างเผ็ดนะคะพริกเกาหลีเขาจะมีสีแดงนะคะ ป้าน้องก็มา รีบกลับมาทำแล้วก็รีบ ไม่งั้นเดี๋ยวนานจะลืมอะค่ะ ก็เพิ่มสีสันของพริกแดงพริกเหลือง แล้วก็ กุ้งแห้งฝอยตัวเล็กๆค่ะ นะคะ เห็นไหมคะเขาให้ใช้ทั้งน้ำมันงาใช้ทั้งงา เนี่ย เขาจะเพิ่ม สารอาหารเข้าไป แล้วการที่เราเพิ่มให้สีสันสวยเนี่ยก็จะดูน่ากินขึ้นนะคะ ป้าน้องไปกินยำแตงกวาร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็รีบกลับมาลองทำดูค่ะ ของเครื่องปรุงของเขาก็จะมีไม่มากนะคะ ก็มีเกลือ มีพริก มีน้ำมันงา แล้วก็มีซอสโชยุของญี่ปุ่นค่ะ เราก็ใส่ไปตามที่เราต้องการนะคะ แต่อย่าใส่รสกลางๆนะคะ ใส่โชยุเนี่ยป้าน้องใส่ไปแค่ครึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าแตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยเราคลุกเกลือทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วก็เทน้ำทิ้งค่ะ แล้วป้าน้องชิมแล้วมันเค็มไปนิด ป้าน้องก็เลยล้างน้ำเปล่าทิ้งน้ำหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นตำราที่ไม่ยากเลยค่ะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ป้าน้องก็เพิ่มกุ้งฝอยอะไรของเราเข้าไปนะคะ อันนี้เขาจะไม่ใช้น้ำปลานะคะ เขาใช้น้ำโซยุ โซยุมันก็เหมือนน้ำคล้ายๆน้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวเรานะเนี่ยนะคะ สนใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของป้าน้องนะคะ ตำรานี้ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายค่ะ ลองทำกินดูนะคะ มันก็ได้กินผักเยอะนะคะ แล้วก็มีสารอาหารต่างๆมากมาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามป้าน้องนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าน้องหน่อยนะคะ